ครับ สวัสดีครับ ก็ได้เวลาครับ ได้เวลาจากลูกจากเมียจากบ้านเกิดไปทำงาน หาเงินหาคำมาใช้หนี้ เนี่ย ชีวิตรถเกี่ยวมันไม่ได้สวยหรูเลยครับ ที่นี่เราก็ต้องไปครับ เนื่องจากอะไรเนี่ย เบิ่งเอา หนี้สิน แล้วก็ทุกคนต้องกินต้องใช้ครับ หามาได้ก็ต้องหาหนี้เขาให้ได้ครับ หาเงินใช้หนี้เขาให้ได้ เอาคันนี้ไปครับ จะเอาคันนี้ไป เพชรเจริญใหม่ไม่ได้ไป เอาไว้ หมึกแดนเขาทั้งวันนี่ครับ ก็เพื่อสิ่งนี้เลยนี่ อยากขับขวาขึ้นเทรลเลอร์ดู เจอกันมหาราชนะครับ สนามเถื่อนมหาราช ขอบคุณพี่ชัด ขอบคุณพ่อส่ง เสี่ยวบอยนะครับ ทีมงานโชคบุญส่งนะครับ มีเพื่อนดี มีมิตรดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับ แมคโครไปทำงานครับ รถดำไปทำงาน โอ้ เลี้ยวบ่ได้ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาไม่ได้หรอก หางยาว หางฟาดเสาบ้านเลยนะ พอ เนี่ยใครว่าแบบนี้ไม่ดี <laughs> แบบนี้ดีสุดแล้วครับ แบบมีโซ่ดิ ไม่ต้องทิ้งบันไดแล้วก็วิ่ง ถ้าเกิดเราอยากขึ้นตรงไหนก็ขึ้น ไม่ต้องไปขยับรถครับ เดี๋ยวมีโซ่เหยียดบันไดเอง ได้ฤกษ์ได้ยามครับ แล้วก็ย้ายไดชาร์จใหม่ เอาไปอยู่ข้างครับ ไม่เอาอยู่ท้ายแล้ว ย้ายท่อหายใจใหม่ ไปยิงข้างบน หายใจข้างบน แปลงคันนี้ก็แปลงเยอะเหมือนกันครับ แปลงเหมือนเพชรเจริญเลย ยังไงโซ่ใบใหม่ มองเห็นไหมนะ ของใหม่ครับ ของใหม่ แดนมันแนมเห็นไหมเนี่ย แนมมันมองเห็นไหมเนี่ยแนมเห็นบ่ เห็นบ่ นะมันมองเห็นนั่นน่ะ เนี่ยล่ะบางทีมีลูกว่าใส่ลูกอะสิให้เขาไปเห็นหยัง เสียเขาเรียนสูงๆไปเป็นขี้ข้าผู้อื่นบ่ มันทีมันก็ไม่ใช่นะ เขาไม่ชินนะ control ขวา ผมยังไม่รู้ว่าผมขับขึ้นได้หรือเปล่านะถ้าขวาเนี่ย ไป เอาขึ้นได้แม่นนะนี่ ดู เฮ้ย โอ้ ฮะ ยางก็ไปแบกมาหวา พนักงานไป ล็อกโซ่ไว้แล้วก็จะวางคอก็ได้ เรียบร้อยครับ ขึ้นบันไดดับเครื่องเลย ดับเครื่องเลย กระจกขึ้นให้แล้ว ก็โล่งไปอีกครับ โล่งไปอีก ไม่อยู่บ้านสอง อยู่บ้านสอง โอ้ย เหนื่อยใจ ไม่มีใครช่วยดูลูกสาวอีก วุ่นวายครับ ถ้าคนเดียวไม่เท่าไหร่ นี่สองคนเลย ตาย ตายเลย มันเป็น ว่าไปกับเบิดแล้วครับ หมด ค่านมเดือนละหมื่น ไม่พอ ค่าแพมเพิร์ส ค่าอะไร ไม่พอ ต้องมีเดือนละ 20,000 กว่า มันเลยหนักครับ วิกฤตเลย ยาก มาดูอนาคตว่าพี่ชายเขาจะช่วยงานได้เยอะไหม เอ้า คันเฮ็ดเป็น เอ้า หึ เฮ็ดจั่งไหน เอ้า ได้บ่ หึ มันใหญ่